จีนออกสมุดปกขาว BRI ที่ริเริ่มโดยจีนแต่จะเป็นของคนทั้งโลก สมุดปกขาวจากสำนักงานข้อมูลข่าวสารแห่งคณะรัฐมนตรีจีนระบุว่า แผนริเริ่ม1แถบ1เส้นทางหรือว่า BRI นำเสนอโดยจีนแต่ทว่าจะเป็นของคนทั้งโลก และจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งมวลมนุษยชาติ สมุดปกขาวแผนริเริ่ม1แถบ1เส้นทางเสาหลักของประชาคมโลกที่มีต่ออนาคตร่วมกัน ระบุว่าจีนได้นำเสนอแผนริเริ่มเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลง และความคาดหวังของประชาคมระหว่างประเทศ รวมถึงอนาคตและผลประโยชน์โดยรวมของมวลมนุษยชาติ แผนริเริ่มซึ่งใช้ประโยชน์จากภูมิปัญญาและความแข็งแกร่งของเส้นทางสายไหมโบราณ และจิตวิญญาณแห่งเส้นทางสายไหมได้มุ่งมั่นดำเนินการพัฒนาจีนและโลก ตลอดจนมุ่งหวังสร้างโลกที่ดียิ่งขึ้นแผนริเริ่มดังกล่าวนี้ได้สานต่อจิตวิญญาณแห่งเส้นทางสายไหมใหม่ในยุคปัจจุบัน ปลุกความทรงจำอันน่ารื่นรมในอดีต และจุดประกายความกระตือรือร้นในการเชื่อมต่อจากหลายประเทศ โดยมีพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นพรรคการเมืองใหญ่ที่มีวิสัยทัศน์ระดับโลก และจีนยังเป็นประเทศใหญ่ที่มุ่งมั่นพัฒนาอย่างสันติ สมุดปกขาวระบุว่าขณะที่โลกมีการโลกาภิวัตน์ทางเศรษฐกิจเป็นการขับเคลื่อนสำคัญของเศรษฐกิจโลก ซึ่งกระแสนี้มิอาจย้อนกลับการพัฒนาจึงต้องผ่านการปรับปรุงทั้งรูปแบบและเนื้อหา มีความเปิดกว้างครอบคลุมสมดุล และเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายเพิ่มมากขึ้น แผนริเริ่มนี้ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของจีนในการมุ่งมั่นพัฒนาที่จะมีคุณภาพสูง ผ่านการเปิดกว้างที่มีมาตรฐานสูงขึ้น และแบ่งปันโอกาสการพัฒนาของจีนกับโลกที่เหลือ โดยแผนริเริ่ม1แถบ1เส้นทางนี้เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาของจีนต่อประเด็นการพัฒนาระดับโลกซึ่งมุ่งเดินหน้าการสร้างความทันสมัยในประเทศที่มีส่วนร่วมควบคู่กันไป ทำให้โลกาภิวัตน์ทางเศรษฐกิจมีพลวัตความครอบคลุมและความยั่งยืนยิ่งขึ้น รวมถึงรับประกันว่าผู้คนทั่วโลกจะได้รับผลประโยชน์เพิ่มขึ้นอย่างเท่าเทียมกัน สมุดปกขาวระบุว่าแผนริเริ่มได้สร้างความเข้าใจใหม่ สร้างจินตนาการของโลก และมีส่วนส่งเสริมแนวคิดและแนวทางใหม่ในการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศซึ่งคาดว่าแผนริเริ่มนี้จะสร้างระบบธรรมาภิบาลระดับโลกที่มีความยุติธรรมและเสมอภาคยิ่งขึ้น ตลอดจนนำพามนุษยชาติสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิม